ครับ สถานีวิทยุเด็กพิเศษเรดิโอนะครับ เริ่มก่อตั้งเริ่มแรกโดยใช้อาคารของ ที่ว่าการอำเภอยะรังก็ เป็นการอาคารชั่วคราวนะ ต่อมาก็ เครื่องส่งได้ยืม10เครื่องใน ต่อมาก็ ที่ไม่สะดวกคับแคบจึงย้ายมาจาก ที่ว่าการอำเภอยะรังมาเป็นโรงเรียนปทุโพวิทยา ย้ายมาอีก ไม่สะดวกของทางราชการต่อมาก็ย้ายมาเป็นสถานีวิทยุ ที่นี่เลยครับที่บ้าน 167/10 หมู่ 3 ถนนปัตตานียะรังนะครับตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ ต่อเจ้า 105.25 เมกะเฮิรตซ์ครับ วันนี้ ก็สบายๆนะครับ ได้กำลังส่งยื่นขออนุญาตที่ จัดตั้งวิทยุตามกสทช.แล้วก็ทดลองออกอากาศระยะแรกนะครับ ระยะแรกก็ได้รับ งบประมาณ จากเครื่องส่ง ก็ไป เสียแล้วก็ซื้ออะไหล่มาเรียบร้อยแล้วก็ซื้อเครื่องส่งใหม่ซ่อมได้มี2เครื่อง2สำรองเก็บเอาไว้ครับ แล้วมีสาระจัดรายการเกี่ยวกับประเภทไหนครับ ประเภทหรอครับประเภทจัดรายการจะเป็นสาระเกี่ยวกับ ข่าวการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างประเทศกีฬาเสียงสะท้อนคอลัมน์ข่าวต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็มีเพลงเพราะๆแล้วก็ข่าว ของทางราชการข่าวกองทัพอากาศด้วย อ๋อครับ แล้วช่วงจัดรายการดีเท่าไหร่ครับ 11 โมง 10 โมงถึงเที่ยง ถ้าหยุดพักเที่ยงก็ถ่ายทอดข่าว สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย แล้วคุณผู้ฟังกลุ่มเป้าหมายรัศมีก็ครอบคลุมไปไกลครับ รัศมีก็ครอบคลุมไปที่จังหวัดปัตตานี ยะลา ไปฟังได้เฉพาะ 12 อำเภอในจังหวัดปัตตานีและบางส่วนของจังหวัดยะลาคืออำเภอเมืองถ้าฟังได้ ก็รับฟังได้ตามปกติ ครอบคลุมไปที่จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซีย4อำเภอของจังหวัดสงขลาเทพาจะนะนาทวีแล้วก็สบายย้อย แล้วก็มีเว็บไซต์ คราวนี้เว็บไซต์ก็คือสถานีวิทยุออนไลน์ฟังได้ทั่วไทยฟังไกลได้ทั่วโลกที่ www.dekpisetradio.net ก็ผลิตรายการมา ผลิตรายการโดยที่นี่ครับบริษัทแบวันมัลติมีเดีย นะครับซึ่ง ผลิตสปอร์ตได้ฟังเพลงสถานีเพลงเพราะนะครับ สถานที่นี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ